สมเด็จพระจักรพรรดินารุฮิโตะฉลองพระชนม์ 63 พรรษา สมเด็จพระจักรพรรดินารุฮิโตะแห่งญี่ปุ่น สมเด็จพระจักรพรรดินีมาซาโกะเจ้าหญิงไอโกะพระราชธิดา พร้อมด้วยสมาชิกราชวงศ์ญี่ปุ่น เสด็จออกณสีหบัญชร พระราชวังอิมพีเรียลกรุงโตเกียว เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2566 ในการนี้สมเด็จพระจักรพรรดิมีพระราชดำรัสเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 63 พรรษาเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อ 3 ปีที่แล้ว หลังจากระงับไปตั้งแต่ปี 2563 เนื่องจากการแพร่ระบาดใหญ่ของโรคโควิด -19 ท่ามกลางพสกนิกรจำกัดจำนวนประมาณ 4,800 คน ที่ได้รับเลือกด้วยระบบสุ่มจากผู้สมัครมากกว่า 60,000 คน เข้าเฝ้าถวายชัยมงคล สมเด็จพระจักรพรรดิตรัสว่ามีความสุขมากที่ได้ฉลองวันเกิดต่อหน้าสาธารณชนเป็นครั้งแรก อยากแสดงความซาบซึ้งต่อสมเด็จพระจักรพรรดินีมาซาโกะพระมเหสี ที่ใช้ชีวิตร่วมกับพระองค์ตลอดมา พร้อมแสดงความเสียพระทัยและตรัสว่ารู้สึกเจ็บปวดเมื่อนึกถึงผู้คนในกลุ่มเปราะบางอย่างผู้สูงวัย ผู้ทุพพลภาพ ผู้ต้องการความช่วยเหลือ รวมทั้งผู้ยากไร้ และทรงขอบใจผู้คนจำนวนมากที่ให้ความช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางเหล่านี้ นอกจากนี้ในเดือนมิถุนายน 2566 เป็นเดือนครบรอบ 30 ปี ราชาภิเษกสมรส สมเด็จพระจักรพรรดินารุฮิโตะ และสมเด็จพระจักรพรรดินีมาซาโกะแห่งประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย